สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับช่อง
อิงฟ้าผิงอันวาเลตี้
วันนี้นะคะเราก็จะ มาซื้อของนะคะแล้วก็ไป DIY ด้วยนะคะ
รัก
นี่ไงที่คุณแม่บอกมะม่วงสด
ก็นี่แหละซื้อนี่แหละอ่ะ อ่ะฟ้าอ่ะ
จะดูเลือกเอง
ให้เพื่อนๆดูมะม่วง น้ำดอกไม้ก็ หนูจะเอาเหรอ
แล้วก็คุณแม่บอกจะเอา
อ่ะไปอ่ะเอาไปเลือกไป มีแต่ลูกใหญ่อ่ะ อ่ะเอาไป เนี่ยลูกเล็กอ่ะไป อ่ะ
อันนี้เปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้เฉยเลย
ขอช่วยหน่อย ป้าช่วยหน่อย โอ้ย
อันนี้ด้วยนะคะ
พอแล้วล่ะลูก
ไม่ใช่ก็หนูให้ดู
อันนี้เดียวพอ
มีกำไรด้วยมีกำไรมีกำไร ทุกคนมีกำไรกำไร
ขอเล่นบ้างดิ
มันใช่ของเล่นไหมเนี่ย
อ่ะหนูไม่เล่นแล้วค่ะ
เล่นก็ไม่เล่นไปอ่ะ
นี่มันไม่ใช่เขียวเหวยเนี่ยกิมหงอ่ะ
เออจริงด้วยอันนี้เขียวเสวยเขียวเสวยสิ ถ้ามาเถอะกินหงก็กินหง
เนี่ยเขียวเสวยอันนี้ไม่ใช่นะนี่กิมหงนะเนี่ยเดี๋ยวเขาถามเขาก่อน ว่าแล้วนี่หนูต้องเอาตรงนี้ อันนี้เขียวเสวย
ทุกคนจะเขียวเสวยแล้ว ไม่ใช่ผิดอันนี้เขียวเสวยอันนี้เขียวเสวยอันนี้แรด
บอกแล้วว่าเขียวเสวยเนี่ย
อันนี้แรดลืม ไม่รู้แก้วด้วย
ยังจะเลย
อัน คนหน้ามาคนหน้ามา อ่ะบ๊ายบายกล้องใหม่บ๊ายบาย ไม่
นี่
ได้แล้วค่ะเขียว
นี่ป๊าป๊าจะมา
ม่วงเขียวเสวย
ซื้อนี่ซื้อกระทะไฟฟ้าไปทำหมูกระทะกิน
หนูไม่ชอบกินหมูกระทะ
เดี๋ยวน้องกินคนเดียวก็ได้
มันอ้วน แต่
หนูก็ซื้อกุ้งได้นี่ไงกุ้งทำอย่างเงี้ย
หนูอยากทำกินกุ้งย่างมากกว่า
ทำกุ้งเนาะ
เอากุ้งย่างเอาไม่ใช่เอากุ้งเผาอยากกินกุ้งเผาอ่ะ หนูอยากกินกุ้งเผามากกว่า
เอากล่องไหนเลือกดิ
แป๊บนึง
เอากล่องที่มันดีๆหน่อยอ่ะ
กล่องเนี้ยดี
เอากล่องแบบมันแบบที่ไม่หลุดง่ายๆอ่ะเข้าใจไหม
ได้แล้ว
เอากล่องแบบไม่ขาดเนี่ยขาดเนี่ย
มันไม่เกี่ยวอะไรกับวันคริสต์มาสเนี่ย
เออเนี่ยแหละลูก อีกอันนึงเนาะ
ซื้อของที่เราซื้อมาเอาจริงไงงานเนี่ยทำไมซื้อของมาเร็วจัง ซื้อของเร็วมากเลยอ่ะไม่ไข่เลย
แป๊บนึง เอาจี้อย่าจับ
อันนั้นของอันนั้นมันไม่ใช่รถเรา
เออจริงด้วยลืมไปผิดรถทุกคนผิดรถ คนผิดรถ
นี่ซื้อจริงๆนะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปหน้านะ
อ่ะหนูไปดูดิหนูจะกินอะไรเอาไปทำ
เราไปผิดรถอันนี้รถเราสองอย่าง เดี๋ยวหนูอย
เอาอะไร ไปย่างดี
ากเอากินกุ้งเผามากกว่า
อ่ะกุ้งไปดูกุ้งไปนู่นกุ้งอยู่นู่น
กุ้งเผา กินกุ้งเผาอะอยากกินกุ้งเผาไม่ได้กินของเผาเผานานแล้ว กินแต่ปลาเผาปลาเผาก็อร่อยเหมือนกัน
เนี่ยกุ้งมากุ้งหมดแล้ว
ยังเหลืออยู่ยังเหลือ
เลือกนี้
นี่สวยสวยอยากเลือกกุ้งอีก
เลือกกุ้งนี้
มามามา
มา อันแบบว่าถือ ไม่ดีให้แบบผิงอันเดี๋ยวผิงอัน
นู่นไปเอาถุงมาลูก
เลือกเอง
ไปเอาถุงตรงนู้น อ่ะขอบคุณครับเนี่ยป้า เอามาอันนึง
อ่า
จับแน่นๆจับแน่นๆไหมครับมาด้วยกัน
เดี๋ยวที่เอาตัวใหญ่ๆนะ
เอาที่หัวมันไม่หลุดนะ
เอาที่เอาตัวใหญ่ๆด้วยนะ
ด้วยนะ
ที่เอาตัวใหญ่ๆ
อาจจะรู้ที่เลือกเป็นกุ้งอ่ะที่เลือกเป็น
หัวไม่หลุดด้วยนะ นี่ ตัว เลือกตัวนี้ได้ไหม
ไม่เอากระสือนะลูก
แม่ก็ถืออะไร
ก็คือหัวหลุด
กระสือก็คือไม่มีหัว
เอาตัวไม่ลา
ใส่ในนี้
ไม่เอานะมันจะได้อ้วก
ตรงนี้
ไม่ได้ตัวนี้
แล้วเมื่อไหร่จะได้เนี่ย
โอ้ยก็น้องมัน
เมื่อไหร่จะได้เนี่ยหนูใช้ถุงมือจับเลยเอาลูก
นี่ตัวนี้
แล้วถุงมือจับเหรอถุงมือ
ไปเอาถุงมาทำถุงมือ จับเลย
ได้เหรอ
อาผิงอันถือกล้องอยู่ครับทำฮะถือดีๆถือตรงๆ
ถุงมือก็เอา
ถือตรงๆ
ถุงมาใส่ถุงมือ
มาใส่มือเอาถุงมาใส่มือทุกคนเรามาดูปลากันก่อน
มาใส่มือไง ในน้ำแข็งมีปลา
เอาไปเอาตั้งละอ่ะเอาเลยเอาลูกเอา การจอดที่มันมีแอบๆลูกอย่าไปขับนะ
เรื่องเนี่ยซื้อให้โก้ เดี๋ยวโก้ก็เลือกเยอะจะกินพิซซ่าอยู่
เร็วๆลูก
หาก่อน
ใช่หัวมันจะหลุดแล้ว
นี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้ได้ไหมป๊า
นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
มันหัวใกล้จะหลุดแล้ว
ตัวนี้ได้ไหม
ก็หัวจะหลุดแล้ว
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ที่ตัวนี้ที่ตัวนี้
ตัวนี้ได้อยู่นะ
ไอ้ที่ตัวนี้
หัวจะหลุด
ไอ้ที่ตัวนี้ที่
ไม่ได้
ที่น้องบอกว่าให้ตัวนี้โอ้ย
งั้นหลบลูก
ไป
มันขาดซ้ายไม่คู่ นี่ตัวนี้ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่นะคะหรือเปล่า
สดแล้ว
ไม่ค่อยสด ผู้คนน่าจะเอามานานแล้วนี่ตัวนี้ได้อยู่ไหมคะตัวนี้ได้ไหม
ใส่มา
ตัวนี้ได้อยู่
ที่บ้านมีเตาทำไมไม่ทำปิ้งย่าง